สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่จีดสิมาเลือกปลามื้อพี่น้อง ปลาไปเต็ม ปลาหมอมาหมอมาหมอ ไปควงแหเพิ่นไปควงแหเด้ปลาควงแห ปลาหว่านแห ใส่มือแล้วบ่ คือเห็นรอยลิดัดลิดัดอยู่นี่ นี่พี่น้อง ปลานี่แม่นบ่ทันตายอย่าเอาลงปลาตายนี่ลูกโชคอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาตัวมันบ่ทันตายนี่ออกตัวตายแล้วสิคั่ว สิคั่วแกะแห้งแม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหว่านอยู่ไหนาตอนไปไปผู้เดียวเพิ่นพี่น้องบ่ได้ถือกล้องไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แม่จีดเอาโชคชัยกับใบบุญอยู่บ้านอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้พ่อแอเอามา ไปขวางแหเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาเอา มีแต่ปลาขลอกเนาะปลาขาว ซอยขนาดผู้ซอยพี่น้อง ผู้ช่วย ตัวช่วย ตัวช่วยสวยขนาด ฮ้อน เห็ดปลาแดกเมี่ยนพี่น้องเอ้ยมันโตบ่ใหญ่ แกะเสือบเห็ดปลาแดกเมี่ยน มันโตบ่ใหญ่คันโตใหญ่เลยสิแกะเองแห้งมันสิใส่ นี่มันตัวน้อย <coughs> เห็ดปลาร้า สีอันนั้นใส่ขี้แม่นเห็ดปลาแดกเอาขี้มันออกคันบ่ใส่ คันถ้าบ่เอาขี้มันออกมันสิขม ยามันขม มา ซอยขนาดปลาสู้บ่ได้ โชคโชคยังมานะโชค ลุกเบิ่งดูฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ อันเดียวมันมาแล้วฮะ อันเดียว มาลุกเบิ่งดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันงองอคอสงอกเลยฮะ ใส่ขี้ไปหน้าแล้ว ป้าเพียงมาเอามาพี่น้องเอามาเป็นบาทเป็นบาทแท้ห้อน ป้านาข่าวพ้นสีตกว่ะ ห้อนเอาแท้เอาว่ะ ป้าพัดลมตรงนี้มันสงัดอิงติ้ง ป้าน้อยในไลฟ์พ่อแอร์ว่ะ จะได้บริถือกล้องไปถ่ายขึ้นมาได้ สิมีเวลาถ่ายบ่อยากควงแฮแน่ อยากถ่ายเนี่ยมันก็ถ่ายบ่ได้เลยเนาะพี่น้องมันต้องมีคน ถือกล้องมันต้องมีผู้ถ่ายมีผู้ควงแฮมันจึงได้ ไอ้จี้ไปปะร้านบ่ได้ มีผู้เอา ว่ามีผู้เอาโศกใส่กับใบบุญเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้บอลเราปะอันเราบ่ได้ยันเราเอาบ่กุ้มบ่ได้ปะ ยันเราเอาบ่แพ้ เพราะว่าเขาแบ่งกับไข่หมกเพิ่นมาอยู่น้ำยาเพิ่น ไปขี่ ไปขี่ปลา ได้หอปลากด ปลาขะแยง ถ้ามันได้ตัวใหญ่สังนี้มันก็ไข่แน่นอนพี่น้อง พอสิได้แกะแห้ง มีพอได้ดำโต โอ้มันขนาดปลา จวดจวด มันก็ตัวน้อย มันจะแกะเห็ดปลาแดกนะ เอามาอย่างอันนั้นยาสูบพอทำ เอาไปเมี่ยนไป ไปให้เท่าไป ของยาพอเท่าแล้วค่ะ ไปเก็บมาแต่ใช้ทองเป่านะ ฮะ มาใช้ซองเป่า อยู่ตารางด้วยค่ะ อ่อน อ่อนขนาดเลย มันใส่ขี้ ปลาตัวของยาขาดหมด อย่าเฮ็ดอย่าลิ้นอย่าลิ้นไปหาเท้าไป ไพ่ฮะ
ไปคน ไปคนแล้วมันเอามาใส่ เอ้ย
จะไปสุพญาตกันได้ว่ายันปลาคลอก ทุกคนมาลิงลมกันดังจะได้พี่น้อง มาลิงตารางเฮือนแม่จีดมันเย็น อยู่เทิงเฮือนในห้องอยู่ตารางนะเย็นพี่น้องเอ้ยลมโซยโซย ไปกับไปตาจังมาลินมานอน
โอ้ยแก สำนักของมา
อะไรมังลำไยเจ้าฮะ น้ำแห้งแล้วบ่กกตะลุ่มฮะ
โอ้ยไปเอานะจะเอานะไปเอาแล้วนะไปหากันนะ
สิไปเอา
เอาไปจุ๊บจุ๊บอยู่ฮะ
สิมาเอาเด็กดอกสิไปเอาไปกินสะดอกเอามากินสะดอก
เอา
มันสุกแล้วบ่
ถ่ายคลิปอยู่หันมันมีคนดอก
สิไปเอามากินได้
โอ้ยเอาเยอะเหลือแต่เราไป
เป็นเป็นไผอยู่เฮือนฮะ
ตัวค่อยนี่แหละอยู่
เออ จักน้อยก่อนแล้วอันนั้นใส่ขี้ป้าก็สิเพื่อเอามากิน สิไปเอาหมใหญ่เพื่อนอามากินเถอะ เออ เงี่ยงป้านี่นั่นมันปัก ปักกระปวดเลยกระซำเข็ม ปรากฏ ที่ใส่ขี้นะเข้าตู้เมียน ไปซื้อเกลือมาเอือบก่อน เห็ดปลาแดกเมียน พริก แล้วเลยพี่น้องใส่ขี้ปลาสีมาล่างมัน นี่ปลาตัวเป็นๆกับประมาณเนี้ยทั้งเมียนตัวเป็นๆตัวนี้มันตายแล้วสิล่าง ตอนนี้ก็มาใส่ขี้แล้วเลยเด็กนะ เสร็จแล้วใส่ขี้ปลา ล่าง ซื้อเกลือมาแล้วก็เอือบเห็ดปลาแดกเนี่ย เมียนทอดเนี่ยพี่น้องทอดกินเนี่ยแบ่ง แบ่งเห็ดปลาแดกเนี่ยแบ่งเมียนกินเนี่ย เด็กร้านก็เสียงห้องกิ๊กกิ๊ก หยอกกันพี่น้อง ล้างอีกน้ำดัง ล้างหลายๆน้ำ ล้างเป็นน้ำใสนะพี่น้องนะ ถือว่าเสร็จแล้วพี่น้องใส่ขี้ปลา เสร็จแล้วจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนพี่น้องบาย